ดูของเราก็เริ่มจะเยอะแล้วตอนนี้นะครับ
บางคนก็2ใบ3ใบ5ใบ
ตอนนี้บัตรละ20 บาทตอนนั้นบัตรละ20 บาทนะครับ
ไม่ขึ้นราคานะคะน้ำมันขึ้นราคา
ใช่ ครับผม
รู้สึกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราแบกหม้ออยู่แล้วนะฮะน่าจะดูแลความปลอดภัย
บริจาคโลหิต
ในความที่
มีทางคำเป็นท่าน เชิญดวงม่านให้พองพุทธวิสุทธิ ไม่ได้นำองค์นำคณะมาทำการแสดงที่นี้ สาเหตุที่กระผมไม่ได้มาก็เพราะว่า ไม่มีใครจ้างมาครับพี่น้องครับ ทำข้อคืนวันนี้กระผมก็เลยต้องขอกราบขอบพระคุณ คณะผู้จัดงานกาชาด ในปีนี้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของ จังหวัด สงขลาแห่งนี้ วันนี้สมัครมากราบคารวะไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและจะให้รับคารวะยัง เป็นแนวทาง กับพี่น้องจากจังหวัดสงขลา ทำข้ออื่นวันนี้แล้วก็มีตัวผมทรงพจมาขึ้นมาแน่งแบบนี้ ไล่คนไล่ทานมองว่านี้คือกัน จำเจเมื่อเดิม
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาในนามของคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลากิ่งกาชาดอำเภอ คณะกรรมการจัดงานและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2555 ในวันนี้ งานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาในปีนี้ได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 มิถุนายน ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 2555 เป็นงานประเพณีที่สำคัญงานหนึ่งของพี่น้องจังหวัดชาวสงขลาทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนได้พร้อมใจกันจัดขึ้นเพื่อร่วมกันอนุรักษ์งานประเพณีประจำปีของจังหวัดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและให้พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงได้พักผ่อนหย่อนใจ หลังการเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจการงาน และได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมการกุศลกับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาการจัดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2555 ของจังหวัดสงขลาในครั้งนี้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีเมตตาจิตทั้งหลายได้ร่วมกิจกรรมการกุศลกับเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ด้วยการซื้อบัตรนาวากาชาดและเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลที่ร้านนาวากาชาดจังหวัดสงขลาเป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2555 และร่วมซื้อสลากกาชาดซึ่งกำหนดการออกรางวัลสมนาคุณในคืนวันที่ 7 กรกฎาคม 2555 โดยรายได้ทุกบาททุกสตางค์จะนำเข้าสมทบกองทุนการกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาเพื่อนำเงินเหล่านั้นออกมาสงเคราะห์และช่วยเหลือสังคมและพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ต่อไปตามคำขวัญที่ว่าเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรา
ผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประจำปี และเปิดร้านนาวากาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2555 พร้อมทั้งได้มาอยู่ท่ามกลางความอบอุ่นด้วยแสงศรัทธาของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ชาวสงขลาที่มาร่วมกิจกรรมของจังหวัดและเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาในวันนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะองค์ราชูปถัมภ์ของสภากาชาดไทยได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องทั้งหลายสมาชิกกาชาดทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันรวมทั้งขอให้การจัดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2555 ในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จและดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2555 ณ บัดนี้ครับ
4 3 2 1 งานกาชาดประจำปี 2555 ในปีนี้นะคะ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และนี่เป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิดงานกาชาดในปีนี้นะคะ ขอให้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมกันแสดง ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะรวมไปถึงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ใครที่ตบมือนะครับขอให้ถูกรางวัลรถยนต์คันนี้ครับ
ค่ะ นี่บรรดาแฟนคลับของชามาหรือเปล่าคะเนี่ย ตายแล้วรุ่นนี้เหรอคะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ